สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินยำยำมาม่าพี่น้องจ๋าใส่ฮอทดอกแล้วก็ใส่กุ้ง มีปูอัดดาจ้าพี่น้อง มาเด้อแดดดีดีพี่น้องจ๋านึกอยากกินอะไรแบบเผ็ดๆสวงๆเนาะน้ำลำไยจักกึบจักแก้วหนึ่งพอเป็นกระใสพี่น้องกินข้าวแซ่บกินยำมาม่าไหมน้อง
อยากกินยำหนึ่งคำ
ใส่พริกสามเม็ดเผ็ดพี่น้องจวดจ้าดฟาดเบิ่มมากอืมสเน็กคือน้ำลายมาม่าห่อครึ่งมาเด้อพี่น้องอร่อยไหมกินกุ้งอืมอืมกัดโม่โม่มาหอมหัวใหญ่หวาน
เผ็ด
เผ็ดเนี่ยพริกสามเม็ดพี่น้องใส่พริกสามเม็ดกับเผ็ดเผ็ดมาเด้อจ้ะเบาเสียงเพลงเดี๋ยวมันติดติดเลยกิสิทธิ์อืมแซ่บแซ่บมีกุ้งดาพี่น้องนี่กุ้งอร่อยขึ้นช่ายมีอยู่ต้นเดียวหมดบาท <laughs> เหี่ยวเหี่ยวดอกพี่น้องเลยเอายำสักอืมแซ่บว่าปากหิวหลายจมหิวอยู่ ปูอัด แค้นแค้น
ใครแข่งอ่ะ
แม่นหยังแค้นติดคอ <coughs> นั่งกินกลางบ้านเนาะ มีทางเดินเข้าบ้านเนาะ ห้องน้ำห้องนอน ตรงไหนแสงหลายตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละ <laughs> นั่งของครัวมันแสงไม่หลาย แสงไม่ค่อยดีพี่น้องอันนี้แสงมาส่องมา อืมน้ำมูกไหล พริกสามเม็ดกับเผ็ดคือกันเนาะพี่น้อง ยังรู้สึกว่า กินเผ็ดไม่ค่อยได้ไงมันพริกเขาเผ็ด เล็กมันกินอื้อเนี่ย
น่าเผ็ด
สเน็กเป็ด มาม่าห่อหนึ่งก็อีกครึ่งห่อพี่น้องอืม หอม อืมพริก อืม ฟาดบึ้ม เริ่ม เริ่มอืดแล้วพี่น้อง อิ่มละ อืมกินหิวคัก เคยเป็นไหมพี่น้องหิวหลายๆแบบ กินสัตว์เอาสัตว์เอา อร่อย พอตอนหิวหลายๆนะอร่อยพออิ่มแล้วเริ่มเค็มเริ่มจืดเริ่มอะไร <laughs> ตอนนั้นตอนหิวอ่ะ อร่อย ยัดโบกยัดโบกไปตอนเริ่มอิ่มแล้วทำไมมันเค็มทำไมมันจืดอะไรแบบ อ๋อไม่ไหวพี่น้องพอละ อิ่ม อ่าวะว่ามีแรงแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน